ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง สองหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าท่านในเทคไลฟ์นี้นะครับ ผมอัญเชิญพระเครื่องสำคัญประจำตัวผมอีกองค์หนึ่งนะครับ มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมในเทคไลฟ์นี้นะครับ นี่คือพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่หรือพระขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ แบบอย่างพิมพ์นะครับกรุวัดบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพระขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ หรือเป็นถิ่นกำเนิดของพระขุนแผน ผมเคยไปไหว้นะครับ หรือไปตามรอยของขุนแผนนะครับ ที่วัดขุนแผนและก็ที่วัดบ้านแคนะครับ บริเวณที่เป็นสถานที่เกิดของขุนแผนนะครับ ที่ทั้งที่ศรีประจันแล้วก็หลายอำเภอนะครับ ผมก็ไปเรียนรู้และไปศึกษาข้อมูลตรงนั้นในช่วงที่ผมยังรับราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ และก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มากไปด้วยวัตถุมงคลอันล้ำค่านะครับ และพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่ของผมองค์นี้นะครับ เป็นพระขุนแผนที่ใครได้รับชมแล้วในเช็คไลท์นี้นะครับ จะมีความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ พุทธคุณแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยมดียิ่งนักนะครับ และก็เป็นที่นับถือศรัทธาเลื่อมใสของคนทั่วๆไปนะครับ นี่คือพระขุนแผนชื่อพิมพ์ก็บอกว่าพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์พระขุนแผนเป็นลักษณะของพระพุทธรูปนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิ เอฟ ซี สังเกตดูพระกันของพระเครื่องในภาคกลางนะครับ โดยเฉพาะแถบจังหวัดสุพรรณบุรี สิงห์บุรีนะครับ ชัยนาท หรือแม้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระในตระกูลนี้พระนางพญา พระกันนะครับ หรือหูใบหูจะมีความยาวแหลมลงมานะครับ จะแตกต่างจากพระทั่วๆไป และก็พระขุนแผนทรงพลใหญ่นี้จะมีพระวรกายที่ผอมนะครับ องค์เล็กนะครับ ตรงมีพระวรกายที่ค่อนข้างผอมนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ภายในซุ้มเรือนแก้วนะ ผมเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วนะครับ แล้วก็มีลายเป็นซุ้มลายกระหนกโค้งลงมานะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับซุ้มของพุทธชินราชนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องสำคัญมากๆของไทยและที่นิยมฮิตตลอดการฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อครับ เป็นพระเนื้อดินสวยคมชัดและเข้มขลังในรายละเอียดมากๆ พระขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ เนื้อดินสวยมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่คือหนึ่งในพระสำคัญประจำตัวผมอีกองค์หนึ่งครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ในเทคไลน์นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านใดยังไม่ Subscribe ฝาก Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท่านจะเห็นคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำทุกเทคไลน์นะครับ ตลอดจนการเคลื่อนไหวต่างๆของช่องเรา ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับขอสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับคุณ พัศกรนะครับสอนดอนไพนะครับขอสวัสดีมากๆนะครับที่เข้ามารับชมในเทคไลน์นี้นะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อนะครับงานพระเครื่องสำคัญของเราด้วยนะครับและก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในภาคอีสานนะครับทั้งที่อยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมาบ้านเอ่อของผมที่ผมปฏิบัติงานนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ในภาคอีสานภาคกลางนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ รวมทั้ง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าหาก เอฟ ซี ได้รับ สัญญาณที่ดีฝากช่วยแจ้งผมด้วยนะครับว่าสัญญาณที่ต่างประเทศดีไหมเรามี เอฟ ซี ที่ขยายไป มากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่า YouTube Thailand นี่จะให้ขอบเขตสัญญาณไปถึงประเทศไหนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามารับชมนะครับนี่คือพระขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมให้ชมด้านหลัง พระเนื้อดินนะครับเนื้อดินธรรมชาติ ที่สวยและงดงามมากๆอีกหนึ่งองค์ของผมเป็นพระประจำตัวผมนะครับเนื้อดินเป็นดินธรรมดานะครับดูง่ายๆนะครับเป็นแบบธรรมดาธรรมดาที่ดูง่ายนะครับ ไม่มีรายละเอียดใดสลับซับซ้อนนะครับ พลิกกลับมา ให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ เอฟ ซี ช่วยแชร์และขอบคุณมากๆที่การในการเข้ามารับชมนะครับ รวมถึง เอฟ ซี ที่ชอบบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการ วันนี้ก็ได้ส่งนะครับหนึ่งรายการที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ในรายการพระหลวงปู่ทวดนะครับ หลังยันกรอบเพชรของวัดห้วยมงคลนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเคลียร์ภารกิจทุกอย่างเรียบร้อย ผมจะพบ เอฟ ซี ในส่วนของการไลฟ์แบบเห็นหน้านะครับอันนี้เราก็ไลฟ์ธรรมดาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแม้กระทั่งผมได้ทำเทคไลฟ์แบบนี้ เอฟ ซี ก็ยังเข้ามาชมกันอย่างหนาแน่นนะครับ เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี แห่งพลังงานบวก ผมขอให้บารมีของพระขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ผมทุกท่านสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินเงินทองโชคดี แคล้วคลาดปลอดภัยและมีชัยชนะเหนือทุกๆอย่างนะครับ ขอบคุณครับ